ทฤษฎีหนึ่งที่อาจคุ้นหูผู้ที่สนใจในวิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ นั่นก็คือทฤษฎีการแผ่รังสีฮอว์คิง การแผ่รังสีฮอว์คิงเป็นการแผ่รังสีของวัตถุดำที่ปล่อยออกมาจากหลุมดำ อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์ทางควอนตัม ณ บริเวณใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ ชื่อของรังสีฮอว์คิงตั้งชื่อตามผู้ค้นพบสตีเฟนฮอว์คิง นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ผู้ให้เหตุผลเชิงทฤษฎีไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ว่ารังสีชนิดนี้มีอยู่จริง เป็นช่วงเวลาหลังจากที่จาคอบเบเกนสไตน์ได้เสนอสมมติฐานเอาไว้ว่าหลุมดำควรมีอุณหภูมิและเอนโทรปีจำกัดมากกว่าศูนย์ โดยปกติแล้วหลุมดำมีแรงโน้มถ่วงมหาศาล หากวัตถุหรือพลังงานใดผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปแล้ว ย่อมไม่สามารถเร่งออกมาจากหลุมดำได้ แม้แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแสงก็ตาม ดังนั้นหลุมดำจึงน่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้น มีมวลมากขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามจากการค้นพบรังสีฮอว์คิงทำให้หลุมดำมีมวลและพลังงานลดลงได้ เพราะหากหลุมดำสูญเสียพลังงานจากการปล่อยรังสีฮอว์คิงมากกว่าได้รับจากการดูดมวลและพลังงานต่างๆเข้าไปเป็นเวลานานมากพอ ก็จะทำให้หลุมดำมีขนาดเล็กลงและหายไปในที่สุด เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการระเหยของหลุมดำ ยิ่งหลุมดำมีขนาดเล็ก เช่นหลุมดำจิ๋ว จะแผ่รังสีมากกว่าและระเหยหายไปเร็วกว่าหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ หลุมดำหรือ black hole หมายถึงเทหวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก ไม่มีสรรพสิ่งใดเคลื่อนออกจากบริเวณนี้ได้ ยกเว้นหลุมดำด้วยกันเอง ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์จึงมองไม่เห็นใจกลางของหลุมดำ หลุมดำมีพื้นที่เป็นขอบเขตของตัวเองเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ ถ้าหากวัตถุใดหลุดเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ วัตถุจะต้องเร่งความเร็วให้มากกว่าความเร็วแสง จึงจะหลุดออกจากขอบฟ้าเหตุการณ์ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วยังไม่มีวัตถุใดที่มีความเร็วมากกว่าแสง ดังนั้นจึงถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำดูดกลืนเข้าไป ผลการศึกษาล่าสุดซึ่งทบทวนทฤษฎีข้างต้นที่สตีเฟนฮอว์คิงเสนอเอาไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำให้พบว่าไม่ใช่แค่หลุมดำเท่านั้นที่จะระเหยจนหมดไปในวันหนึ่ง แต่รวมถึงทุกสิ่งในจักรวาลที่มีมวลมากพอด้วยทำให้เกิดแนวความคิดใหม่ที่มองว่าจุดจบของเอกภพคือการที่สรรพสิ่งระเหยหายไปจนหมดสิ้นนั่นเอง ข้อเสนอทางจักรวาลวิทยาที่แหวกแนวดังกล่าวนี้ได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสาร Physical Review Letters เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งคณะนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชาวดัตช์นำโดยศาสตราจารย์เฮโนฟอลเกจากมหาวิทยาลัยรัฐบาวของเนเธอร์แลนด์ ระบุไว้ในแถลงการณ์ว่าด้วยงานวิจัยข้างต้น ว่าวัตถุมวลมากที่ปราศจากขอบฟ้าเหตุการณ์แบบหลุมดำนั้น ซึ่งรวมถึงซากของดาวฤกษ์ที่สิ้นอายุขัยและวัตถุอวกาศขนาดมหึมาต่างๆ ล้วนมีการแผ่รังสีฮอว์คิงเช่นกัน โดยเมื่อเวลาผ่านไปนานแสนนานชั่วกัลปาวสาน ทุกสิ่งในเอกภพจะสูญสลายไปด้วยการระเหยจนหมดสิ้น ถือเป็นจุดจบของจักรวาลในอนาคตที่ไม่ต่างไปจากจุดจบของหลุมดำเลย การระเหยของหลุมดำและวัตถุมวลมากทั้งหมดนั้น ตามหลักการการแผ่รังสีฮอว์คิงแล้วคือการสูญเสียพลังงานในรูปอนุภาคของแสงหรือโฟตอน โดยในกรณีของหลุมดำโฟตอนจะเกิดขึ้นและแผ่ออกไปจากบริเวณโดยรอบสนามความโน้มถ่วงของหลุมดำที่ทรงพลัง ซึ่งหมายความว่าวัตถุมวลมากอื่นๆที่มีสนามความโน้มถ่วงทรงพลังเช่นกัน ก็สามารถจะระเหยหายไปโดยกลายเป็นอนุภาคของแสงที่มีพลังงานระดับอ่อนๆได้ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะการบิดเบี้ยวโค้งงอของปริภูมิเวลา ทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอในสนามความโน้มถ่วงขึ้นหลายจุด ซึ่งภาวะนี้ส่งผลต่อความแปรปรวนทางกลศาสตร์ควอนตัม โดยสามารถจะให้กำเนิดอนุภาคขึ้นมาจากห้วงอวกาศที่ดูเหมือนจะว่างเปล่าอยู่ได้ หากมีพลังงานมากพอ สตีเฟน ฮอว์คิงเคยให้คำอธิบายเรื่องการแผ่รังสีฮอว์คิงเอาไว้ ว่าการที่ปริภูมิเวลาในสนามความโน้มถ่วงของหลุมดำเกิดการบิดเบี้ยว ทำให้มีบริเวณที่กระแสเวลาไหลอย่างไม่สม่ำเสมอกันเกิดขึ้นหลายแห่ง ซึ่งพื้นที่เหล่านี้จะมีการพุ่งขึ้นของระดับพลังงาน อันเป็นที่มาของโฟตอนโดยอนุภาคของแสงที่ระเหยออกไปนั่นเอง และเมื่อกาลเวลาผ่านไปนานแสนนานยิ่งกว่าอายุของเอกภพในปัจจุบันหลุมดำก็จะสูญเสียพลังงานผ่านการระเหย กลายไปเป็นอนุภาคของแสง จนกระทั่งตัวของมันเองหมดสิ้นไป อย่างไรก็ตามเมื่อทีมนักฟิสิกส์ชาวดัตช์ลองคำนวณและคิดทบทวนถึงทฤษฎีดังกล่าวดูอีกครั้ง พวกเขาพบว่าปรากฏการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้กับวัตถุอวกาศทุกชนิดที่มีสนามความโน้มถ่วงทรงพลัง โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดขึ้นเฉพาะกับหลุมดำซึ่งมีขอบฟ้าเหตุการณ์คอยทำหน้าที่เป็นรั้วกั้นขอบเขตอยู่เท่านั้น มีการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ชิ้นใหม่ โดยนำหลักการที่เรียกว่า Schwinger Effect มาประยุกต์ใช้เพื่ออธิบายกรณีการแผ่รังสีฮอว์คิงของวัตถุที่ไม่ใช่หลุมดำ ซึ่งหลักการดังกล่าวชี้ว่าสสารสามารถเกิดขึ้นได้จากการบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ผลปรากฏว่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ดังกล่าวสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการแผ่รังสีฮอว์คิงซึ่งเกิดจากแรงดันไทดัลหรือความไม่สม่ำเสมอภายในสนามความโน้มถ่วงแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเมื่อดาวฤกษ์ ดาวนิวตรอน หรือดาวเคราะห์ขนาดยักษ์สิ้นอายุขัย พวกมันก็จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ภาวะพลังงานต่ำ ก่อนจะเกิดการระเหยของโฟตอนจนสูญสลายหายไปในที่สุด แม้แนวคิดใหม่นี้จะยังไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ว่าถูกต้องด้วยหลักฐานทางดาราศาสตร์อย่างเป็นรูปธรรม แต่ก็มีความน่าสนใจมากพอที่บรรดานักฟิสิกส์จะมองหากรณีตัวอย่าง ซึ่งเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติ เพื่อยืนยันว่าการแผ่รังสีฮอว์คิงนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกสรรพสิ่ง และจะนำมาซึ่งจุดจบของเอกภพจริงหรือไม่ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้ประกาศทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป หนึ่งในการคาดการณ์จากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปที่ลึกลับและน่าประหลาดใจที่สุด คือการมีอยู่ของหลุมดำ ไอน์สไตน์ทำนายเอาไว้ว่าเมื่อดาวฤกษ์มวลมากพังทลายลงเมื่อสิ้นอายุขัย มันจะทิ้งแกนเล็กๆที่เหลืออยู่แต่มีความหนาแน่นมาก ถ้ามวลของแกนกลางมากกว่าสามเท่าของมวลดวงอาทิตย์ จากสมการสนามว่าด้วยกฎแห่งความโน้มถ่วงของไอน์สไตน์แสดงให้เห็นว่าความโน้มถ่วงจะเอาชนะแรงอื่นๆทั้งหมด และบีบอัดแกนกลางจนกว่าจะมีปริมาตรเพียงเล็กน้อยและก่อให้เกิดหลุมดำ หลังจากการประกาศทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปได้ไม่นาน คาร์ล ชวาร์ซชิลด์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ได้ค้นพบวิธีแก้สมการสนามของไอน์สไตน์เป็นครั้งแรก พบว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์ดูเหมือนจะอนุญาตให้มีพื้นที่พิเศษบางแห่งในกาลอวกาศที่ความโน้มถ่วงมีค่าสูงมากขอบเขตของพื้นที่นี้เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีสิ่งใดสามารถย้อนกลับมาได้ไม่ว่าแสงหรือวัตถุใดๆก็ตาม จนถึงปัจจุบันนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ได้ค้นพบหลุมดำในจักรวาลแล้วอย่างน้อยหกแห่ง แบ่งเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง หลุมดำมวลยิ่งยวด เป็นหลุมดำในใจกลางของดาราจักร สอง หลุมดำขนาดกลาง สาม หลุมดำจากดาวฤกษ์ ซึ่งเกิดจากการแตกดับของดาวฤกษ์ และ สี่ หลุมดำจิ๋ว หรือหลุมดำเชิงควอนตัม ซึ่งเกิดขึ้นในยุคเริ่มแรกของเอกภพ ทุกวันนี้ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนมองเห็นรูปร่างที่แท้จริงของหลุมดำ คล้ายกับว่าเรามองไม่เห็นสายลมแต่ก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน ดังนั้นการศึกษาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นการศึกษาผ่านการแสดงตัวตนของหลุมดำที่มีผลกระทบกับวัตถุที่อยู่ในวงโคจรภายนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ ตัวอย่างเช่นหลุมดำอาจจะถูกสังเกตเห็นได้โดยการติดตามกลุ่มดาวที่โคจรอยู่ภายในศูนย์กลางหลุมดำ หรืออาจมีการสังเกตก๊าซจากดาวข้างเคียงที่ถูกดึงดูดเข้าสู่หลุมดำ ก๊าซจะม้วนตัวเข้าสู่ภายใน และจะร้อนขึ้นถึงอุณหภูมิสูงๆ และปลดปล่อยรังสีขนาดใหญ่ที่สามารถตรวจจับได้จากกล้องโทรทัศน์ที่โคจรอยู่รอบโลก ดังนั้นการสำรวจให้ผลในทางวิทยาศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าหลุมดำนั้นมีอยู่จริงในเอกภพ ตามความเข้าใจล่าสุดหลุมดำถูกอธิบายโดยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งทำนายว่าเมื่อมีมวลขนาดใหญ่มากในพื้นที่ขนาดเล็ก เส้นทางในพื้นที่ว่างนั้นจะถูกทำให้บิดเบี้ยวไปจนถึงศูนย์กลางของปริมาตร เพื่อไม่ให้วัตถุหรือรังสีใดๆสามารถออกมาได้ ขณะที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอธิบายว่าหลุมดำเป็นพื้นที่ว่างที่มีความเป็นภาวะเอกฐานที่จุดศูนย์กลาง และที่ขอบฟ้าเหตุการณ์บริเวณขอบ คำอธิบายนี้เปลี่ยนไปเมื่อนักฟิสิกส์ค้นพบกลศาสตร์ควอนตัม การค้นคว้าในหัวข้อนี้แสดงให้เห็นว่านอกจากหลุมดำจะดึงวัตถุไว้ตลอดกาลแล้ว ยังมีการค่อยๆปลดปล่อยพลังงานภายใน เรียกว่ารังสีฮอว์คิง และอาจสิ้นสุดลงในที่สุด อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับหลุมดำที่ถูกต้องตามทฤษฎีควอนตัม เพื่ออธิบายวิธีการทำงานของธรรมชาติ การศึกษาเกี่ยวกับฟิสิกส์ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา นักฟิสิกส์ให้ความสนใจศึกษาสองทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปและกลศาสตร์ควอนตัม โดยความขัดแย้งระหว่างทั้งสองซีกของฟิสิกส์นั้นเกิดขึ้นมานานกว่าหนึ่งศตวรรษ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปหลุมดำเป็นพื้นที่ที่มีค่าสนามความโน้มถ่วงสูง สามารถดึงดูดสสารโดยรอบเข้าไปได้และสสารเหล่านั้นไม่สามารถหลุดพ้นแรงดึงดูดของหลุมดำได้ ดังนั้นหลุมดำจึงควรมีสีดำสนิทและมีการสะสมมวลจนมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกันเมื่อพิจารณาหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กแล้ว ซึ่งเป็นทฤษฎีพื้นฐานในกลศาสตร์ควอนตัม จะพบความไม่แน่นอนในตำแหน่งของอนุภาคและความไม่แน่นอนในโมเมนตัมหรือความเร็ว จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นอนุภาคที่เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงหลักการนี้จึงอนุญาตให้อนุภาคเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วยิ่งยวดหนีออกจากหลุมดำได้ จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สตีเฟน ฮอว์คิงได้ปฏิวัติทฤษฎีเกี่ยวกับหลุมดำ โดยค้นพบว่าเมื่อนำกฎควอนตัมที่ควบคุมฟิสิกส์ของอะตอมและอนุภาคมูลฐานไปใช้กับหลุมดำ สมการคณิตศาสตร์ของเขาแสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ นั่นคือที่จริงแล้วหลุมดำไม่ใช่สีดำอย่างสมบูรณ์ มีบางสิ่งสามารถหลบหนีออกจากหลุมดำได้ เนื่องจากปรากฏการณ์ทางควอนตัมเป็นแบบสุ่มหรือแรนดอม จึงไม่สามารถระบุได้อย่างมั่นใจว่าอนุภาคชนิดใดจะหลบหนีออกมาได้ หรือในเวลาใดที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดการไหลของอนุภาคและพลังงานจากหลุมดำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถูกปล่อยออกมาเป็นรังสีความร้อนเช่นเดียวกับวัตถุดำที่แผ่ความร้อนออกไปสู่สิ่งแวดล้อม รังสีฮอว์คิงนี้เป็นผลให้หลุมดำเรืองแสงได้เล็กน้อย พลังงานที่สูญเสียไปจากการแผ่รังสีฮอว์คิงจะทำให้หลุมดำมีมวลลดลงอย่างช้าๆ และระเหยไปในที่สุด ทฤษฎีนี้จึงเป็นหนึ่งในการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งที่สุดที่เคยเกิดขึ้นระหว่างโลกของฟิสิกส์ควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ การแผ่รังสีฮอว์คิงมีอิทธิพลอย่างมากต่อการแสวงหาฟิสิกส์สมัยใหม่ ซึ่งเป็นทฤษฎีของทุกสิ่ง Theory of Everything ที่สามารถรวบรวมทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเข้ากับกลศาสตร์ควอนตัม หากทฤษฎีของฮอว์คิงถูกต้อง อาจเป็นหนทางนำนักวิทยาศาสตร์ไปสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจึงตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ของสรรพสิ่งว่าหรือจุดจบของเอกภพคือการระเหยหายไปจนหมดสิ้นของทุกสรรพสิ่ง